School Health Hero คือระบบสุขภาพจิตโรงเรียนวิถีใหม่ เพื่อเฝ้าระวังเรียนรู้และรับคำปรึกษาในการดูแลนักเรียนที่เสี่ยงต่อปัญหาพฤติกรรม อารมณ์ และทักษะสังคม ด้วยเครื่องมือ เก้า เอส และ เอส ดี คิว โดยมีแนวทางในการดูแล สี่ ด้าน คือ หนึ่ง การเฝ้าระวังปัญหาพฤติกรรม อารมณ์ สังคม สอง การเรียนรู้เทคนิคการส่งเสริมพัฒนาป้องกันแก้ไขด้วยการปรับพฤติกรรมและการให้การปรึกษาออนไลน์ สาม การดูแลและประเมินผลการดูแลด้วยการปรับพฤติกรรมและการให้การปรึกษา สี่ การปรึกษาส่งต่อทีมสาธารณสุขผ่านแอปพลิเคชันเมื่อเด็กมีอาการไม่ดีขึ้น หนึ่ง ครูสามารถค้นหานักเรียนที่เสี่ยงได้รวดเร็วขึ้น โดยไม่เพิ่มภาระเนื่องจากระบบสามารถประมวลผลคะแนนได้โดยอัตโนมัติ สอง ครูสามารถเข้าใช้งานระบบได้ทุกที่ทุกเวลาบนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแม้ว่าจะทำงานจากที่บ้าน สาม ผู้บริหารสถานศึกษาสามารถใช้ข้อมูลสถิติผลประเมินที่สะท้อนสถานการณ์ของนักเรียนรายบุคคลหรือภาพรวมเพื่อดูแลนักเรียนได้ทันเวลาและเป็นปัจจุบัน สี่ เมื่อครูดูแลนักเรียนแล้วไม่ดีขึ้น ครูสามารถขอคำปรึกษา Hero Consultant ในทุกอำเภอได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน โดยยังไม่จำเป็นส่งนักเรียนไปพบผู้เชี่ยวชาญที่โรงพยาบาล Red Flag คือปัญหาหรือสภาวะที่ต้องการดูแลทันทีโดยไม่ต้องเฝ้าระวังหรือคัดกรองซ้ำอีก เก้า เอส ซนเกินไป ใจลอยรอคอยไม่ได้ เศร้าเครียดหงุดหงิดง่าย ท้อแท้เบื่อหน่าย ไม่อยากไปโรงเรียน ถูกเพื่อนแกล้ง แกล้งเพื่อน และไม่มีเพื่อน โดยครูสามารถสังเกตอาการนักเรียนอย่างรอบด้านโดยใช้เครื่องมือ เก้า เอส ทดแทน เอส ดี คิว เพื่อเฝ้าระวังปัญหาพฤติกรรม อารมณ์ หรือสังคมที่ควรได้รับการช่วยเหลือ Hero Consultant คือผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นคอยเป็นที่ปรึกษาในการดูแลนักเรียนกลุ่มเสี่ยงที่มีปัญหาสุขภาพจิตที่ยุ่งยากซับซ้อนให้ครูในโรงเรียนและรับการส่งต่อดูแลผ่านระบบ School Health Hero หนึ่ง ต้องผ่านการอบรมหลักสูตร ฮีโร่คอนซัลแทนท์ สอง เป็นผู้ทำงานด้านจิตเวชเด็กและวัยรุ่น เช่น แพทย์ พยาบาล พี จี นักจิตวิทยา และบุคลากรทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง สร้างความสัมพันธ์ ทำความรู้จักโรงเรียนในพื้นที่ สอง เป็นที่ปรึกษาให้คุณครูในโรงเรียน สาม ให้ความช่วยเหลือและรับส่งต่อการรักษาดูแล
สวัสดีครับผมครูวิรสิทธิ์ประกอบศรีครับ
สวัสดีครับ ผมภูวดลบุญอ่ำครับคุณครูโรงเรียนประตูคงคาครับ ปกติแล้วเราใช้ เอส ซี คิว นะครับ ซึ่งมีข้อคำถามค่อนข้างเยอะนะครับทำให้เสียเวลากว่าจะประมวลผลเสร็จก็เกือบเกือบเดือนหนึ่งนะครับพอเราจะเก็บข้อมูลเสร็จทำ เอส ซี คิว เราไม่เคยไม่เคยที่จะมีที่ปรึกษานะครับ หรือเจ้าหน้าที่เราไม่เคยส่งต่อด้วยซ้ำนะครับ คือมันเป็นแค่เอกสาร
การที่ใช้แอปพลิเคชัน Hero เข้ามาช่วยลดภาระของครูแล้วก็ช่วยให้การตอบคำถามเนี่ยตรงมากขึ้นแล้วก็ได้ข้อมูลที่จะไปช่วยเหลือนักเรียนได้เร็วยิ่งขึ้นครับแล้วก็สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาแล้วก็สามารถนำมาใช้แปลผลประมวลผลให้ความช่วยเหลือนักเรียนอย่างได้ทันท่วงทีครับ
ขอเชิญเชิญคุณครูนะครับ ลองใช้ เก้า เอส นะครับ ลดขั้นตอนเราได้มากจริงๆ หนึ่งนาทีสามารถรู้เลยครับ รู้ได้เลยนะครับว่าเด็กคนนั้นมีปัญหาด้านใดบ้างครับ เรามีผู้ช่วยนะครับ จากเจ้าหน้าที่ของกรมสุขภาพจิตมาช่วยนะครับ เป็นที่ปรึกษาให้เรา ฐานข้อมูลฮีโร่
สะดวกใช้ง่ายแปลผลไวช่วยเหลือนักเรียนได้ทันท่วงที
สวัสดีคุณครูทุกท่านค่ะ ก็ขออนุญาตทดสอบเสียงค่ะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ ถ้าได้ยินเสียงชัดเจนกดหนึ่งเข้ามาช่องแชทให้หน่อยค่ะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดิฉันนางสาวนุชนาถชิตคุนะคะ เป็นนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการค่ะ อยู่ที่ศูนย์สุขภาพจิตที่เก้าค่ะ ก็วันนี้นะคะ หัวข้อที่เราจะพูดในวันนี้เนาะ ก็เป็นเรื่องของระบบสุขภาพจิตโรงเรียนวิถีใหม่ School Health Hero ค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่หัวข้อบรรยายนี้นะคะ ก็อยากจะสอบถามกับคุณครูนะคะ ตอนนี้เข้ามาในระบบประมาณ สองร้อยหกสิบเจ็ด ท่านนะคะ ก็ก่อนอื่นเนาะ ระบบ School Health Hero นะคะ อยากจะสอบถามคุณครูเนาะว่า อ่า วันนี้ท่านไหนเคยได้ยินหรือว่าเคยใช้งานแล้วบ้างคะ ถ้าเคยได้ยินหรือว่าเคยใช้งานแล้วเนาะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เก้า รบกวนกดเก้าเข้ามาช่องแชทหน่อยค่ะ ถ้าท่านเคยได้ยินหรือว่าเคยใช้งานตัว School Health Hero นี้แล้ว กดเก้าเข้ามาหน่อยค่ะ แต่สำหรับท่านที่เพิ่งเคยได้ยินวันนี้เป็นวันแรกเนาะ ครั้งแรกเลยให้กดศูนย์เข้ามาที่ช่องแชทให้หน่อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เราจะพูดกันนะคะ ประมาณ หก หัวข้อด้วยกันนะคะ ตั้งแต่ที่มาและความสำคัญเลยของ School Health Hero นะคะ แล้วก็ School Health Hero คืออะไรนะคะ ประเภทผู้ใช้งาน ผู้ดูแลระบบเนาะที่เกี่ยวข้องกันในระบบทั้งหมดนะคะ แล้วก็ส่วนของ Hero Consultant นะคะ แล้วก็ขั้นตอนการสมัคร แล้วก็เข้าใช้งานของแอดมินโรงเรียน แล้วก็ของครูประจำชั้น เดี๋ยวช่วงของครูประจำชั้นจะเป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะคะ อาจารย์พนิดาจะพาทุกท่านเนาะเข้าไปดูที่การสมัครของครูประจำชั้น แล้วก็เมนูการเข้าใช้งานต่างๆนะคะ ที่มาของตัว School Health Hero เนี่ยนะคะ ก็เกิดขึ้นมาช่วงโควิดเนาะ โควิด สิบเก้า นะคะ ทางกรมสุขภาพจิตเราก็ได้สำรวจนะคะ ข้อมูลการประเมินสุขภาพใจนะคะ ผ่าน Mental Health Check-in นะคะ ก็พบว่าเด็กวัยเรียนวัยรุ่นเนี่ยมีความเครียดสูงถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีความเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้าถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีความเสี่ยงจะฆ่าตัวตายถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจากสถานการณ์นะคะ ที่อาจารย์วรวรรณเนาะได้พูดถึงไปตั้งแต่ช่วงช่วงพิธีเปิดเนาะ หลังพิธีเปิดที่พูดไปเมื่อสักครู่นะคะ ท่านก็จะเห็นว่าแนวโน้มเนาะปัญหาสุขภาพจิตเด็กวัยเรียนวัยรุ่นของเราค่ะ ก็เพิ่มสูงขึ้นนะคะ ทางกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขนะคะ เลยร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ กระทรวงศึกษาธิการเปิดตัว School Health Hero นะคะ ระบบสุขภาพจิตโรงเรียนวิถีใหม่เนี่ยเพื่อช่วยดูแลนะคะ สุขภาพจิตของนักเรียนเนาะในช่วงที่เปิดภาคเรียนนะคะ เป็นการเฝ้าระวังตั้งแต่ต้นทางเลยนะคะ School Health Hero ก็ดำเนินขึ้นมาเพื่อช่วยดูแลสุขภาพจิตของนักเรียนนี่แหละค่ะ ได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นเลย สังเกตเฝ้าระวังแล้วก็คัดกรองนักเรียนในชั้นเรียนนะคะ โดยคุณครูประจำชั้นนะคะ หน้าที่สำคัญของตัว School Health Hero นะคะ มันก็จะเชื่อมโยงการดูแลสุขภาพจิตของนักเรียนนะคะ ระหว่างคุณครูกับผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นนะคะ หรือว่าเราเรียกกันในระบบว่า Hero Consultant ซึ่งวันนี้เนาะทาง Hero Consultant ก็มารอพบปะพูดคุยกับคุณครูนะคะ โรงเรียนในพื้นที่ด้วยนะคะ รวมถึงแอดมินเขตด้วยนะคะ ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงการดูแลช่วยเหลือกันเนาะ โดยที่ยังไม่ต้องพานักเรียนไปที่โรงพยาบาลนะคะ ก็จะช่วยลดเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วยเนาะ สำหรับโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลจากโรงพยาบาล แล้วก็เด็กๆนักเรียนเนี่ยก็ไม่ต้องหยุดเรียนเพื่อไปที่โรงพยาบาลด้วย คุณครูก็สามารถขอคำแนะนำในการดูแลน้องๆนักเรียนได้นะคะ อันนี้ให้เห็นนะคะ ระบบดูแลช่วยเหลือแบบเดิมกับตัวระบบสุขภาพจิตโรงเรียนวิถีใหม่นะคะ ก็เมื่อก่อนเนาะเราก็ต้องสังเกตเฝ้าระวังนักเรียนเนาะ เราก็อาจจะยังไม่รู้ว่าเราจะสังเกตพฤติกรรมอะไรหรือว่าอ่าอะไรที่เป็นปัญหาเนาะ พอเรามาทำ เอส ดี คิว ยี่สิบห้า ข้อก็มันก็ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เป็น workload สำหรับคุณครู บางห้องเป็นคุณครูประจำชั้น มีนักเรียนในชั้นประมาณ ห้าสิบ คนอย่างเงี้ยทำ ยี่สิบห้า ข้อก็ค่อนข้างเยอะ พอเจอเด็กกลุ่มเสี่ยงก็ยังไม่มีแนวทางการส่งต่อดูแลที่ชัดเจนนะคะ ตัว School Health Hero มันก็เลยเข้ามาช่วยในตรงนี้ค่ะ คือคุณครูก็สามารถเรียนรู้เนาะส่งเสริมพัฒนาทักษะอารมณ์สังคมในเด็กได้ผ่านตัว e-learning ในระบบนะคะ มันจะมีการเมนูเรียนรู้ต่างๆเนาะ หรือว่าสิ่งที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะคะ เทคนิคที่เราเอามาฝากกันเนาะ การปรับพฤติกรรมการดูแลนักเรียนนะคะ แล้วก็เฝ้าระวัง เก้า ข้อนะคะ จากเราทำ เอส ดี คิว ยี่สิบห้า ข้อเนาะ เราก็เหลือทำ เก้า เอส แค่ เก้า ข้อ ถ้าเจอเด็กกลุ่มเสี่ยงเราค่อยทำ เอส ดี คิว นะคะ อ่า แล้วเราก็ดูแลช่วยเหลือปรับพฤติกรรมหรือว่าให้คำปรึกษาไป หลังจากนั้นเราก็ประเมิน เอส ดี คิว ก่อนและหลังการดูแลค่ะ ถ้าเด็กดีขึ้นเนาะ เราก็ อ่า ดูแลกันไปจนปีการศึกษาหน้านะคะ แต่ถ้าเด็กไม่ดีขึ้นเนี่ย คุณครูก็สามารถส่งต่อปรึกษาส่งต่อเนาะ ผ่านทาง Hero Consultant ได้นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้มาพูดถึงว่า School Health Hero คืออะไรเนาะ อ่า เป็นระบบสุขภาพจิตโรงเรียนวิถีใหม่ค่ะ เพื่อเฝ้าระวังเรียนรู้แล้วก็รับคำปรึกษาเพื่อดูแลนักเรียนที่เสี่ยงต่อปัญหาด้านพฤติกรรม อารมณ์สังคมนะคะ พัฒนาขึ้นสำหรับคุณครูระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมหกนะคะ เราจะใช้คัดกรองในเด็กปหนึ่งเนาะถึงมหกนะคะ อนุบาลไม่ต้องคัดนะคะเนาะ เพื่อเฝ้าระวังสามด้านอย่างที่บอกไปค่ะ ผ่านข้อคำถาม เก้า เอส เนาะ เดี๋ยว เก้า เอส มีอะไรอาจารย์ภาคินจะมาขยายความให้ใน section ต่อไปนะคะ ค่ะ ก็ระหว่างนี้ถ้าคุณครูนะคะ ฟังแล้วมีคำถามเนาะ สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ในช่องแชทได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีช่วงถามตอบให้คุณครูด้วยนะคะ ก็พอมาดูตัว flowchart นี้ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเนี่ยค่ะ อยากให้คุณครูเนาะทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็ตั้งใจฟังตัว flow นี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นหัวใจการทำงานของระบบ School Health Hero เลย คุณครูจะได้ทราบว่าอ่าเราจะต้องไปเฝ้าระวังช่วงไหนบ้างนะคะ ค่ะ เมื่อตอนนี้เนาะเราเปิดปีการศึกษา สองห้าหกหก มาแล้วค่ะ ถ้าตัวฐานข้อมูล ดี เอ็ม ซี นะคะ เชื่อมกับตัวระบบ School Health Hero ค่ะ รายชื่อนักเรียนนะคะ ก็จะเข้ามาในระบบเนาะ ซึ่งคุณครูที่เป็นคุณครูประจำชั้นนะคะ ที่สมัครใช้งานก็จะเห็นรายชื่อนักเรียนนะคะ ถ้าทางแอดมินโรงเรียนได้มอบหมายให้ท่านแล้วเนาะ พอรายชื่อนักเรียนในห้องเรียนของท่านเข้ามาค่ะ ท่านก็สามารถเฝ้าระวังได้เลยเนาะในเทอมที่หนึ่ง อ่า สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือ red flag สองข้อนะคะ เนาะ ถ้าเด็กไม่มีความเสี่ยงอะไรนะคะ ทั้งสองข้อ ระบบก็จะเด้งให้ทำ เก้า เอส นะคะ เราจะเรียกสองอันนี้ว่า เก้า เอส พัดเนาะ ก็คือ เก้า เอส บวกกับ red flag สองข้อนะคะ อ่า ถ้าทำ เก้า เอส แล้วเด็กสถานะปกติค่ะ คุณครูก็ติดตามด้วย เก้า เอส Plus ปีละหนึ่งครั้งก็คือปี หกเจ็ด ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ แต่ถ้าเราทำอ่า Red Flag ปกติ เก้า เอส สถานะเด็กขึ้นควรดูแลค่ะ ระบบจะเด้งให้คุณครูทำ เอส ดี คิว หนึ่ง เนาะ แล้วก็เราก็ดูแลกันไปช่วยเหลือกันไปตาม ห้า วิธีนี้ ไม่ว่าจะเป็นการปรับพฤติกรรม การพัฒนาทักษะชีวิตเนาะ ให้คำปรึกษาเด็กหรือผู้ปกครองอย่างเงี้ยค่ะ ปรึกษาคุณครูแนะแนวหรือว่าปรึกษานักจิตวิทยาโรงเรียนนะคะ อ่า เราดูแลช่วยเหลือไปพอเทอมที่สอง เราก็มาทำ เอส ดี คิว สอง อีกครั้งหนึ่ง เพื่อดูว่าเด็กดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นนะคะ ถ้าดีขึ้นก็ติดตามด้วย เก้า เอส Plus ปีละครั้ง แต่ถ้าไม่ดีขึ้นก็สามารถปรึกษาส่งต่อกับ Hero Consultant ผ่านทางระบบได้ อันนี้ก็จะเป็นโฟลการทำงานของระบบเนาะ สรุปง่ายๆเลยก็คือถ้าเด็กกลุ่มปกติค่ะ เราจะทำแค่เทอมหนึ่งเทอมเดียวเนาะ แต่ถ้าเด็กขึ้นสถานะควรดูแล เราจะต้องทำ เอส ดี คิว หนึ่ง ในเทอมหนึ่งนะคะ แล้วก็ดูแลกันไปเนาะ แล้วพอเทอมสองเราก็ทำ เอส ดี คิว สอง อีกครั้งหนึ่ง เพื่อดูว่าเด็กดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้น ถ้าดีขึ้นก็ติดตามด้วย เก้า เอส Plus ในปีการศึกษาหน้า ก็คือปี หกเจ็ด เนาะ แต่ถ้าไม่ดีขึ้นค่ะ ก็ปรึกษาส่งต่อกับ Hero Consultant อ่า คุณครูโอเคไหมคะ ในโฟนนี้ ถ้าโอเค รบกวนพิมพ์โอเค ส่งมาในช่องแชทหน่อยค่ะ อ่า ถ้าโอเค พิมพ์โอเคเนาะ ถ้าต้องการฟังซ้ำนะคะ หรือยัง อ่า ไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ให้กดศูนย์เข้ามานะคะ หากท่านต้องการฟังซ้ำเนาะ อ่า กดศูนย์เข้ามานะคะ ขออนุญาตดูแชทสักครู่ค่ะ โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะ เราก็มีการถ่ายทอด ถ่ายทอดสดเนาะ ไลฟ์สดไปที่ YouTube ของศูนย์สุขภาพจิตที่เก้าด้วยนะคะ หากคุณครูนะคะ ไม่ทันในประเด็นไหนเนาะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ท่านสามารถไปดูย้อนหลังผ่านทาง YouTube ได้เลยนะคะ โอเค มีคุณครูกดศูนย์มาด้วยนะคะ ก็สรุปอย่างนี้ค่ะ คุณครู พอรายชื่อนักเรียนเนาะ เข้ามาในระบบ School Health Hero แล้วอะค่ะ แล้วทางแอดมินโรงเรียนเราได้มอบหมายห้องเรียนให้ครูประจำชั้นแล้ว ครูประจำชั้นจะเจอรายชื่อของนักเรียนนะคะ ท่านก็สามารถเข้าไปคัดกรองได้เลยเนาะ ในเทอมที่หนึ่ง ด่านแรกที่จะเจอก็คือ Red Flag ก่อนนะคะ ถ้าเด็กปกติก็ทำ เก้า เอส ต่อ อ่า แต่ถ้าทำ ทำ เก้า เอส แล้วปกติก็จบในปีการศึกษานั้นนะคะ ถ้าเด็กไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรเพิ่มเติมเนาะ แล้วก็ค่อยไปทำ เก้า เอส Plus ในปีต่อไป แต่ถ้าเด็กขึ้นสถานะควรดูแลคุณครูต้องทำทั้งเทอมหนึ่งแล้วก็เทอมสอง ก็คือทำ เอส ดี คิว หนึ่ง กับสองนะคะ ถ้าไม่ดีขึ้นเนาะ ก็ปรึกษา Hero Consultant ปรึกษาโค้ชในระบบ อ่า ส่งต่อช่วยเหลือกันไปเนาะ แต่ถ้าดีขึ้นก็ติดตามด้วย เก้า เอส Plus ในปีต่อไปนะคะ ก็ถ้าเกิดว่า อ่า เรา คัดกรองเนาะในเทอมที่หนึ่งอะค่ะเฝ้าระวังในเทอมที่หนึ่งแล้วเด็กเด็กคนนั้นเนี่ยอ่าปกติเนาะแต่พอถึงเทอมที่สองหรือพบว่าเอ๊ะเด็กคนนี้ดูมีความเสี่ยงหรือว่าเราสังเกตอะไรอย่างเงี้ยสังเกตว่าดูเหมือนมีพฤติกรรมเสี่ยงเนี่ยค่ะก็สามารถเปิดแบบบันทึกทางเลือกเพื่อลองทำ เก้า เอส อีกครั้งหนึ่งได้เนาะกรณีเด็กคนที่เราสงสัยเรื่องของพฤติกรรมนะคะก็ทำซ้ำได้นะคะเนาะแต่ถ้าเป็นระบบที่มัน fix ให้อัตโนมัตินะคะถ้าเด็กปกติมันก็จะทำแค่เทอมหนึ่งเทอมเดียวนะคะ โอเคค่ะคุณครูโอเคงั้นขออนุญาตไปต่อนะคะ ทีนี้มาดูประโยชน์การใช้งานตัว School Health Hero ค่ะอันแรกเลยคุณครูก็จะสามารถค้นหานักเรียนกลุ่มเสี่ยงได้เร็วขึ้นเนาะเราก็จะได้ดูแลช่วยเหลือกันได้เร็วขึ้นนะคะโดยที่ไม่เพิ่มภาระเนื่องจากระบบมันก็ประมวลผลให้อัตโนมัติแล้วก็ขึ้นสถานะให้คุณครูเลยว่าเด็กคนนี้สถานะปกติหรือว่าสถานะเสี่ยงควรดูแลนะคะแล้วก็คุณครูสามารถเข้าใช้งานในระบบได้ทุกที่ทุกเวลาเนาะบนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็ใช้เป็นเครื่องมือในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนรายบุคคลได้เนาะท่านผอนะคะท่านผู้บริหารก็จะสามารถใช้ข้อมูลสถิติผลการประเมินนะคะที่สะท้อนสถานการณ์ของนักเรียนในโรงเรียนได้นะคะ เมื่อคุณครูดูแล้วดูแลนักเรียนแล้วไม่ดีขึ้นเนี่ยก็สามารถส่งขอรับคำปรึกษานะคะจาก Hero Consultant ผ่านระบบได้นะคะ อันนี้เป็นสรุปนะคะก็คุณครูก็สังเกตอาการนักเรียนอย่างรอบด้านเนาะโดยใช้เครื่องมือ เก้า เอส นะคะทดแทน เอส ดี คิว เนาะเพื่อเฝ้าระวังปัญหาพฤติกรรมอารมณ์สังคมนะคะถ้าพบนักเรียนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงหรือว่ากลุ่มควรดูแลเนี่ยแล้วก็ช่วยเหลือตามประเด็นปัญหาไปนะคะสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้จากสื่อ การเรียนรู้นะคะที่อยู่ในระบบได้เนาะมันจะมีทั้งที่เป็น e-learning เองหรือว่าเป็นอ่าอบรมออนไลน์เงี้ยก็มีนะคะก็สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้หรือว่าเทคนิคที่เราเอามาฝากกันวันนี้เนาะอยากให้คุณครูติดตามจนถึงช่วงเย็นนะคะแล้วก็หากคุณครูติดตามอาการนักเรียนแล้วไม่ดีขึ้นเนี่ยก็สามารถปรึกษากับโค้ชในระบบได้นะคะ